ฮัลโหลยอดหมื่นห้านะคะ ตรงกล้องนะคะ ตรงจานดาวเทียม ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า หมื่นห้าขาดตัว เราก็จะเห็น เห็นหมื่นสองชัดเจนเลยให้ค่ะ อ่า นี่น้ำตกเป็นรูปหัวใจนะคะ สูงมาก วันนี้หมอกเต็มนะคะ นะคะ ยอดสามหมื่นนะคะเรากำลังขึ้นไปนะคะ พร้อมไหมทุกคน
พร้อม
ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่สามชีวิตนะคะจากยี่สิบท่าน
สู้ ยังเหลือสามนี้แล้ว
เย้ หน่วยกล้าตาย อ๋อ ลมจะแรงมากนะคะ โอ้โหลมแรงมากนะคะเพื่อนๆ โอ้ ลมโคตรแรงเลยค่ะ ยังสู้อยู่นะคะยังสู้อยู่ ไหวไหมไหวไหม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ที่ดอยยอดสามหมื่นที่ลมแรงมากโอ้ ค่ะ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ โอ้ ไปกันต่อนะคะใกล้ถึงแล้ว แล้ว นะคะตอนนี้ เราสามคนมาถึง มะม่วงสามหมื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะลงกันก่อนนะคะอ่าลมแรงมากและฝนตกด้วยเดี๋ยวไปเที่ยวน้ำตกกันต่อค่ะบ๊ายบาย ลงแล้วนะคะ อู้ยอดมะม่วงสามหมื่นลมแรงมากค่ะ เราลงกันแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาเที่ยวใหม่ อ่านะคะนี่เราสามคนนะคะกำลังลงกันแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ไม่ต้องมาซ้ำนะคะไม่ต้องซ้ำเรามาแล้วเราไม่ต้องซ้ำแล้ว ใช่ไหมคะใช่ค่ะไม่ต้องมาซ้ำแล้วค่ะลงไง
นี่นะคะเพื่อนร่วม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ดีใจดีใจดีใจ ฟ้าเปิดนิดนึง เราจะเห็นน้ำตก นั่งพักก่อนนะคะเพราะว่ารถติดอยู่ข้างล่างไปไม่ได้ ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังเปิดนะคะ โคตรสวยเลยค่ะ ลงกันต่อนะคะ สวยมากค่ะ ฟ้าเปิดแล้ว ยอดหมื่นสองนะคะ เออ โอ้โห พี่น้อย
เนี่ยมาตามหาพี่อยู่เนี่ยทริปตามหาพี่พิมพ์
พี่ก็ พี่ก็มองหาตลอดทางแล้ว
ผมเพิ่งขึ้นกันมา
พวกเธอจะมากันหรือเปล่า
โอ้รถมันติดมากเลยพี่กว่าจะขึ้นมาได้
โอ้ยเมื่อเช้าของเราแรงกว่านี้อีก
ลงไม่ลงคนไม่คนเพียบเลยโอ้โหคนยังติดเลย
คนโคตรเยอะ เนี่ยเนี่ยพี่
โอ้ยไกลไหมเนี่ย
เพิ่งได้เพราะว่าตอนมาเมื่อกี้หมองหมดเลย
ยอดนู้นเลย
ไม่ได้แบบ
เออเพิ่งเปิดใช่ไหมพี่มันเพิ่งเปิดเองใช่
ใช่เนี่ยเพิ่งเปิด
ดวง
ไกล
ไม่ผมนัดประมาณบ่ายสองพี่บ่ายสองผมนัดกับพระพาย
ไกล
มันมันจะยันตรงไหน
ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน
โอ๊ยมันยันไม่ได้
ตอนนี้นะคะเรากำลังลงไปหาน้ำตก นะคะดูเส้นทางนะคะ
ตอนนี้เรากำลังสไลเดอร์อยู่ครับ
อู้สไลเดอร์ สวยมาก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ลงยากมากค่ะ